สวัสดีครับ วันนี้เคียวเพชรมาส่งข้าวนอนครับ <laughs> ยังเล่นเลยค่ะ หกโมงจะทุ่มแล้วค่ะ หมาน้อยของเรา <laughs> ฮะอะแต่ไม่ไม่จะพุงไข่วะพุงไข่เนี่ยแย่พุงเนี่ยพุงไข่อะ พี่หมีพี่หมีหมีค่ะ หมีพี่หมีพี่หมี พี่หมีอ๋อพี่หมีพี่หมี พี่หมีหมีไข่นะ หมีไข่วะ หมีไข่วะ อืมอือ พี่หมีน่ารักจังดูพุงพี่หมีดิ พุงพี่หมีพี่หมี เฮ้ยพี่หมีไข่อะฮะมีหนูปะ มีเขี้ยวเพชรเปล่า มีเขี้ยวเพชรเปล่าสวัสดีท่านผู้ชมนะอันนี้ เย้ ฟอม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  ฟอมฟอมฟอมมีเขี้ยวเพชรหรือเปล่า มีไข่วะ ไม่ใช่ ไหวไหว สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะ สวัสดีครับผมมาส่งเข้านอนครับ เขี้ยวเพชรตัวน้อยครับอาเจ้าไปไปเอามาอย่าเจอเจ้าไปไปเอามาอย่าเจอ แอบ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  โอ้โหโคตรไว ไอ้ไอ้ของข้านะ พี่หมีของข้าโอ้พี่หมีมานี่มาโอ้พี่หมีมา มาที่ที่ที่ มองเสียงมาที่ไหนวะ พี่หมีพี่หมีของเราพี่หมี โอ้พี่หมีนอนนะพี่หมีพี่หมีนอนนะ อืมอืมอืมพี่หมีนอนนะ พี่หมีใครมีหนูปะ แม่เพชรอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอืม มีหนูอ่ะ สวัสดีครับผมมาเล่นก่อนนอนครับ พุงน้อยไอหมาน้อย ของข้าหมีข้านะเอาหมีข้าคืนมาหมีข้าคืนมา หมีข้า หมีพี่นะ อืมอ่ะอ่ะ หมีพี่นะ มีไก่วะมีไก่วะไม่จะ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 พุงไงก็พุงไงพุง เอ๊ะ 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 ของข้า มีค่ะมีค่ะอันนั้นก็จะเล่นอันนี้ก็ห่วง มีค่ะ โอ้พี่มีนอนนะโอ้เพชรแกล้ง โอ้พี่เพชรแกล้งหนูโอ้พี่เพชรแกล้งหนู เฮ้ยเฮ้ยของข้าของข้าของข้าโอ้พี่เพชรแกล้งหนู <laughs> กินนมพี่มี่อ่ะกินนมก่อนนอนอ่ะ ใครใครใครทำซอกทำซอกฟอร์ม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 เยอะฟอร์มเยอะ ฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะ อันเนี้ยใครวะใครมันยืดตรงนี้ใครมันจับห่างตัวเองอยู่ตรงนี้ไง อืออือ ใครวะใคร ใครมานั่งกัดหางตัวเองอยู่เนี่ยฮะ เอ๊ะวันนี้นะวันนี้ท่านผู้ชมเลย พี่หมีโอพี่หมีนอนนะนะนะโอ เอ๊ะพี่หมีดื้อป่ะนะพี่หมีดื้อป่ะตีเลยตีพี่หมีเลย หมีดื้อพี่หมีดื้อพี่หมีดื้อเปล่าหนูพี่หมีดื้อเปล่าหรือเพชรดื้อฮะ น้องหนูดื้อเปล่าพี่หมี ฮะพี่เคเพชรดื้อเปล่า อ่ะไม่ให้ตีพี่หมีอ่ะ พี่หมีดื้อพี่หมีดื้อพี่หมีดื้อ พี่หมีดื้อเปล่าพี่หมีดื้อพี่หมีดื้อ พี่หมีดื้อ กระดึบกระดึบซุ่มซุ่มมีซุ่มมีซุ่ม ให้งง เพื่อนมาอย่างฮะพี่โลงมาอย่างพี่เมียวมาอย่างฮะไปดูพี่เมียวดิพี่เมียวมายัง นี่ค่ะพามาดูเด็กๆนะคะหมาเขี้ยวเพชรเราค่ะก่อนนอนเนาะ หมูอ้วนเราเนี่ยจะเป็นหมูแล้วเนี่ย อ้วนแล้วเนี่ยเราอ่ะกินนอนเนี่ย <laughs> หมันเขี้ยวสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยวันนี้หนูจะนอนกับพี่หมี ค่ะพามาดูหมาน้อยเขี้ยวเพชรเรานะคะ มาส่งเข้านอนค่ะทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมเลยเนาะสวัสดีครับ หลับฝันดีทุกคนนะครับ ตีห้าพรุ่งนี้ น้ำมัน เบนซินลดนะครับสี่สิบสตางค์นะครับค่อยไปเติมกันนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบ โอ้ย เบนซินลดนะครับ ในรอบ เอ่อ กี่รอบดี <laughs> ไม่รู้เนาะ มีแต่ขึ้น ไอ้ไอ้ไอ้ช่วยด้วย หมากัด หมากัด โอ้ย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 ขอบคุณนะครับที่ลดให้ชาวเบนซิน เพราะว่าพี่ดีเซลเขาได้ลดไปแล้วสองบาท <laughs> โอเคค่ะ ฝันดีทุกคนนะจ๊ะ หมาเห่า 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 หมาเพชรเห่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย สุ่ม สุ่ม ไอ้เจ็บ มันเล่นแรง เอ้ย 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 จักจัก มันเล่นแรง ดู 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 เออ โอ้ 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 อยากให้เล่น โอ้ย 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 อ่ะ อ่ะ ไปเล่น เล่น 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 โอ้ย อยากให้เล่น อือหือ หือ หือ หมา ลืมมิมี่เลย ลืมมิมี่ไปด้วยไป สวัสดีค่ะ